ดีค่ะทุกคน ขอโทษที่มา late เล็กน้อย แล้วก็เลื่อนเวลาจาก4 ทุ่มครึ่งมาด้วย เพราะว่า หนู ลืมบอกพ่อว่าเลิกกี่โมงก็เลย แบบว่ากลับบ้านมาช้านิดนึงค่ะ ชุด Original Stage สวยมากเลย แบบตะโกน อุ้ย ขอบคุณค่ะ ไหน หนูชอบเหมือนกัน ไหนใครได้ไปดูบ้างคะเมื่อวานรายงานตัวหน่อย เมื่อวานใครได้ไปดูงาน Whisper Raw Sneak Preview บ้าง เรามา recap กัน ปิดเทอมแล้วใช่ไหมรีวิวเทอมหนึ่งหน่อย ใช่แล้วทุกคนวันนี้หนูสอบเสร็จวันสุดท้ายค่ะ คือโล่งมาก รู้สึกแบบ
I feel good.
โอเค เข้าสู่ช่วง recap แบบ Original Stage หนูรู้สึกว่าคือเป็นอะไรที่ท้าทายจริง ๆ อย่างที่แบบพิมพ์ไปใช่ไหมคะทุกคน คือเพลงอย่าง Whisper Raw อย่างเงี้ย หนูรู้สึกว่าเป็นแนวที่แบบเฮ้ย หนูก็อยากทำแนวนี้มานานเหมือนกันนะ มันคือฟังครั้งแรกมันรู้สึกว่ามันเคป๊อปมากทุกคน รู้สึกว่ามันมีความเคป๊อปมากแบบเพลงแบบมีท่อนแรปอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็เป็น feel แบบ girl crush อะไรอย่างงี้ปะเออ แล้วซึ่ง หนูก็คิดว่าแบบระหว่างที่ซ้อมอย่างเงี้ย ก็ได้เจอตัวเองใน อะไรใหม่ ๆ เหมือนกัน อย่างเช่นแบบลายเต้น อะไรอย่างงี้เหรอ ลายเต้นใหม่ หรือว่า เหมือนค้นพบรู้จักตัวเองมากขึ้น <laughs> สนิทกับร่างกายตัวเองมากขึ้น <laughs> กับการเต้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อยู่กับพี่ๆด้วยแหละมั้งแบบอยู่กับ พี่ๆน้องๆแบบ พี่ๆน้องๆที่แบบเป็น คือเซม Original Stage แบบ ทุกคนเก่งมาก แล้วก็เรียกว่าไงเวลาอยู่กับใครใช่ไหมแบบเต้นข้างๆใครก็จะแบบแอบมอง เขาเต้นอะทุกคน <laughs> แอบแบบว่ามันต้องเห็นอยู่แล้วแหละในกระจกใช่ป่ะเวลามองเข้าไป ก็แบบเหมือนชอบลายเต้นแบบดูลายเต้นของพี่ๆอะไรเงี้ยชอบลายเต้นมีนมาก แล้วก็ ใน Original Stage หนูได้แบบยืนข้างพี่ฮูหลายเพลงเลยแล้วหนูก็จะแบบชอบดูลายเต้นพี่ฮูทุกคน ซึ่ง หนูชอบ energy ที่แบบหนูชอบเวลาที่เห็นเขาเต้นแล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย เราอยากจะแบบเต้นให้ดีบ้าง เราอยากจะ สู้อะทุกคนต้องแบบสู้แบบไม่อยากให้แบบเราดู drop หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบจะสู้ครับผม เอมมี่บอกว่าหนูสายร้องเอามาเต้นทำไม <laughs> อุ้ย ไม่นะ แต่ว่าเอมมี่ก็เต้นดีเหมือนกัน คือหนูก็ได้อยู่ข้างเอมมี่เยอะ คือเอมมี่อ่ะเป็นคนที่คอยช่วยแบบ correct blocking กับท่าเต้นหนูเยอะมาก เพราะว่า หนูอ่ะ แอบรู้สึกผิดที่หนู เรียกว่าไงดี หนูจะโดนแบบเตือนเรื่อง blocking บ่อย เพราะว่าหนูแบบไม่แม่นนะคะทุกคนแบบไม่ค่อยแม่น blocking อะไรเงี้ย ก็จะมี เอมมี่ช่วยบอกหนูแบบหลายครั้งมาก คือต้องขอบคุณเอมมี่มาก แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยจริงๆ ทุกคนที่แบบ ช่วยหนู <laughs> เพราะว่าหนูเบลอมากทุกคน คือหนูอ้องแบบเยอะมาก อย่างตอนที่ต้องเต้นกับแพทอย่างเงี้ย เพลงไกลไม่ไกลใช่ไหมคะ ที่มีblocking เดินเดินเต้นเต้นอะไรเงี้ย แพทก็ช่วยหนูเยอะมากเหมือนกันแบบบอกหนูแบบเยอะมากเวลาหนูเดินผิด หนูชอบแบบไปเดินผิดอะทุกคน หรือไม่ก็ยืนผิดเลขอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเออต้องมีสติมากกว่านี้ เพราะว่าบางทีแบบ คือไม่ได้อยากให้อันนี้เป็นข้ออ้าง แต่ว่า ไปเรียนกลับมาแล้วแบบเหมือนเราปล่อยสมองเราเกินไป <laughs> เราสมองไหลเกินไปอะทุกคน เหมือน ต้องแบบ push ตัวเองขึ้นมากว่านี้ แต่ก็ไม่อยากให้มันเป็นข้ออ้างอะทุกคนหนูก็จะโฟกัสมากขึ้น ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วมีเทอมแล้วก็จะโฟกัสมากขึ้นได้ เจอพี่วิทย์ AF ด้วยใช่พี่วิทย์เป็น choreograph เพลงบัวลอยไข่หวาน จะบอกว่าหนูชอบเพลงบัวลอยไข่หวานเหมือนกัน ทุกคนก็ชอบใช่ไหมอ่าน feedback อยู่ คือหนูได้มีโอกาสไปต่อท่าด้วยนะ ตอนครั้งแรกที่เขาต่อท่าแบบท่อนฮุกอะไรอย่างงี้แล้วแบบได้เต้นครบทุกคน 12 คนใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูได้ไปต่อท่าอีกครั้งนึง เป็นตอนที่ไปต่อแทนใครนะ ตอนนั้น จำไม่ได้เหมือนกันเหมือนมีคนนึงลา ก็เลยไปต่อแทนค่ะ ซึ่ง ก็ได้ต่อตั้งแต่ตอนเริ่มต้นถึงจบฮุกนิดนึงอะไรอย่างงี้มั้งคะ ซึ่งมันเต้นสนุกมากทุกคนบัวลอยไข่หวาน แต่ว่าใช้ skill แบบอย่างที่ทุกคนพี่ๆบอกไปใช่มี moonwalk มีอะไรที่แบบ flip เท้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นแหละ แต่เต้นเรารู้สึกแบบรู้สึกหล่อนิดนึง หรือไม่หล่อ หรือเซ็กซี่ คือมันมีความแบบ หลาย หลายรสอยู่ในเพลงอะทุกคน เห็นมีคนบอกว่าถ้าเป็นบัวลอยน้ำขิงจะเป็นยังไง จะแบบแซ่บหรือเปล่า <laughs> อยากฟังเพลง unit สาวน้อยแล้ว อุ้ย หนูมี spoil ไปเล็กน้อยนะคะทุกคน unit หนูใช่ไหมทุกคน ลองให้ฟัง เอ้ย unit เหรอ unit อันนี้ อันนี้ต้องรอติดตาม คือ ไม่สามารถ spoil ได้ว่าอยู่ unit กับใคร เพราะเดี๋ยวทุกคนจะรู้เลย ไม่อยาก spoil <laughs> เดี๋ยวแบบรู้เลย ส่วนเพลงที่แอบร้องไปในงานเมื่อวานใช่ไหมคะ ลองให้ทุกคนฟังอีกรอบแล้วกัน และวันพรุ่งนี้ ต้องดีกว่าเมื่อวาน ทุกคนชอบไหม เป็นแบบหนึ่งท่อน เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่หนูชอบมากใน Original Stage แล้วก็ชอบเพลงที่เอมี่ spoil ด้วยทุกคน เพลง เมโลดี้นี้ยิ่งฟังยิ่งเพราะใช่หรือเปล่า คือครูสอนร้องเพลงบอกว่าต้องแบบเปล่า แบบ เปล่า <laughs> อย่างเงี้ย มันน่ารักมากเลยทุกคน ชอบหลายเพลงเลยค่ะ จริงๆ มีเพลงที่ชอบ อีก มากมาย อยากให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดู Original Stage จริง ๆ นะคะ วันกาล่าวันที่ 20 นี้ แล้วก็ วัน Stage จริง 21 22 ด้วยใช่ไหม